สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ ครูนุชจะพาเด็กๆไปเรียนรู้กันในหน่วยเสียงรอบตัวนั่นเองค่ะ แต่ในวันนี้ครูนุชจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงกันนะคะ ซึ่งมีชื่อเพลงว่าเสียงอะไร แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ ครูนุชจะให้เด็กๆมาฟังจังหวะการเคาะกันก่อนนะคะ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ ถ้าครูนุชเคาะช้าๆ ให้เด็กๆวิ่งช้าๆ แล้วถ้าครูนุชเคาะเร็วๆ ให้เด็กๆวิ่งอย่างรวดเร็วนะคะ และเมื่อครูนุชเคาะ2ครั้งติดกัน ให้เด็กๆหยุดการเคลื่อนไหวทันทีนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ ถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วเด็กยืนขึ้นนะคะ แล้วก็หาพื้นที่ของตนเอง ลองหมุนซ้ายหมุนขวาดูนะคะ ว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่มีเด็กๆตั้งใจฟังจังหวะจากครูนะคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงกันนะคะ ซึ่งมีชื่อเพลงว่าเสียงอะไร ถ้าเด็กพร้อมแล้วเราไปทำท่าทางประกอบเพลงไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอก มา ทายมาได้เลย ฟังนะ
โทรศัพท์ เดินไปฟังไป เสียงอะไรต่ออะไร เสียงเล็กเสียงใหญ่ แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป เสียงอะไรนักหนา ใครรู้ก็บอกมา ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ นก
เดินไปฟังไป
เดินไปฟังไป
เสียงอะไรต่ออะไร
เสียงอะไรต่ออะไร
เสียงเล็กเสียงใหญ่
เสียงเล็กเสียงใหญ่
แวบไปแวบมา
แวบไปแวบมา เดินไปฟังไป
เดินไปฟังไป
เสียงอะไรนักหนา
เสียงอะไรนักหนา
ใครรู้ก็บอกมา
ใครรู้ก็บอกมา
ถ่ายมาได้เลย ฟังนะ รถไฟ
เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเรามาผ่อนคลายกล้ามเนื้อกันนะคะ ให้เด็กๆนอนราบลงกับพื้นค่ะ แล้วสูดลมหายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ หายใจเข้าช้าๆ หายใจออกช้าๆ เด็กลุกขึ้นมานั่งได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลง ซึ่งมีชื่อเพลงว่าเสียงอะไร เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอ การเคลื่อนไหวมาด้วยนะคะ เมื่อถ่ายเสร็จแล้วอย่าลืมส่งในไลน์กลุ่มด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูนุชก็ขอลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ